โอเคสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่ผมในรายการ Fox Gamer TV นะครับผมวันนี้จะมาประจานเด็กสักหน่อย หนึ่งนะครับผมก็ เด็กเหี้ยนี่นะครับผมก็ ไม่ใช่เด็กแล้วครับผมก็ไม่รู้อายุเท่าไหร่หรอก นะฮะผมก็โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะผมเหตุเกิดที่ ช่องของเขาเนี่ยได้ ลงว่า ขายรหัส PB นะครับผมก็จะซื้อให้เพื่อนผมนะฮะตัวผมนี่จะซื้อให้เพื่อน นะครับผมก็เลยทักเข้ามาเลยบอกว่า500จริงหรอเกรียนไหมนะครับผมเขาก็บอกไม่นะครับผมก็บอกว่างั้นเอางั้นเอานะครับผมวันไหนผมก็บอกศุกร์มั้งนะครับผมก็ จ่ายเป็นวอปาปาปาเดี๋ยวผมมาให้ดูช็อตเด็ดครับผม นี่นะฮะ500จริงหรอเกรียนไหม นะครับผม3ดอกนะฮะ3ดอกนะครับผมดูนะฮะเขา น้องคน เขาแบบหน้าด้านแค่ไหนนะครับผมดูนะฮะ1,000เขาจ่ายวันไหน มีเหลือ1ดอกวันอาทิตย์นะฮะ เขาบอกว่า1ดอกเอาป้าผมไม่เอานะครับผมก็บอกว่าอยากได้3ดอกนะฮะ แล้วก็เขาไม่เอาใช่ไหมนะฮะเขาไม่เอาเสร็จปุ๊บตกลงเขาถามผมว่าจะซื้อไหมผมก็บอก3ดอกนะ เขาบอกว่าเงินได้ครับนี่ฮะคือแบบผมโอนไปแล้วเว้ย นะฮะนี่ นะครับผม เขาไม่เชื่อผมนะฮะ เขาไม่เชื่อผมว่า ผมเนี่ยจะเกรียนนะครับผม นะก็ดูนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่นะครับผมดู รอเงินส่งมานะครับผมเดี๋ยวให้นะครับผม ผมก็ถามว่าก่อนโอนขอเช็คก่อนได้ไหมเพราะว่า ผมเริ่ม ไม่โอเคตอนนั้นนะครับผม นะฮะผมมีประวัติการซื้อขายนะครับผมเป็นพ่อค้า trail runner นั่นเอง นะครับผมเขาก็บอกว่าผมโกงดินะครับผม ไม่เชื่อว่าผมขายเยอะแล้วนะครับผม นะฮะ จะกลัวอะไร channel ผมไม่มีโกงหรอกนะฮะ channel เขาเพิ่งลงคลิปนี้คลิปแรกนะฮะก็เป็นคลิปที่โดนแบบ เดี๋ยวค่อยเล่าทีหลังนะผมก็บอกมีปชชไหมเขาแบบเปลี่ยนเรื่องเลย นะฮะก็นี่ครับผมรอกลับบ้านผมก็แชทเข้าไปเลย นะฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะผมตอนนี้นะให้ รหัส เจ้า ไอ้นั่นมาแล้วนะฮะ1ดอกนะครับผม โอเค1ดอกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู รหัส3ดอกนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับผมก็คุยกับเขาไปเสร็จปุ๊บ นี่นะฮะ นะ ผมจะเปลี่ยนรหัสไงนึกว่า3ดอกจริงนะผมก็ลองเข้าไปดู ปึ๊บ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 จริงๆมันเป็น1ดอกนะครับผมนะ รหัสแรกที่เขาบอกผมก็โอนไป500นะครับผมเฮียจังไรนะกวนตีนนะฮะ เป็นไงบ้างครับ รหัสเอา1ดอกมาทำไมผมสั่ง3ดอกทุกคนเห็นนะฮะมีหลักฐานนะครับผม นะ ก็นะฮะ ประมาณนี้งั้นเพิ่มอีก300นะครับผมฟังดีๆนะฮะ งั้นเพิ่มอีก300นะฮะ บอกเองว่า3ดอกนะฮะ ผมนึกว่า1ดอกเสร็จปุ๊บอยู่ดีมันพิมพ์มาว่าเพิ่มอีก300ได้2ตัวเลย ผมก็บอกว่าได้ผมก็นึกว่า1ดอกกับ3ดอกนะฮะ ได้ครับได้2ตัวเบยมันก็ตีสนิทมั้งไม่รู้นะฮะ มันก็บอกว่าเอา1ดอก2ตัวงง ถ้าเอา1ดอกอีกตัวเพิ่ม300ไอ้เหี้ยมันกวนตีนนะฮะ ถ้าเอา3ดอกเพิ่ม450นะฮะ เอาเมื่อกี้บอก300เอ้าผมก็บอกนี่แบบนี้นะฮะอ่ะ โอเคจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูนี่ครับ ผมก็พิมพ์ไปนะครับผมอันนี้ผิดแชทนะฮะ3ดอกใช่ป่ะเดี๋ยวผิดอีกครับผมเที่ยวลง YouTube นะโอเค3ดอกนั้นเว้ยแบบโคตรดีนะฮะ อัดคลิปมาให้ดูด้วยวันนี้อัดทำไมใน YouTube ก็มีถามเนี่ยครับ คือแบบ แม่งน่ารอดนะฮะ ก็ขายแล้วก็ลบไงแทนที่จะแบบเขียนใต้ description อะไรอย่างเงี้ยแม่งแค่ไปพิมพ์แค่เนี้ยโอ้โหมึงเอาลง YouTube มึงเอาลงได้เลยครับ เหี้ย นะฮะขอระบายหน่อย นะฮะ ก็ นี่นะครับผม ทำเป็นบอกว่าก็ผมไม่ถนัดโอ้โหเหี้ยมึงเลิกทำจาก YouTube มึงอันนั้นไม่เถอะครับ นะฮะนี่ผมก็โอนไปแล้ว450 wallet นะครับผมนี่ หลักฐานมีนะครับผม ID pass อ่ะ ขอปิดแล้วกันนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ นี่ครับผมให้เพื่อนนะฮะ ให้เพื่อนนะฮะ ผมก็บอกว่า ฮัลโหลยังอยู่ไหมตอนนี้นะอ่ะมันยังอ่านอยู่ตอนนี้มันไม่ตอบผม นะฮะตื่นยังมันบอกตื่นแล้วตื่นละนะฮะ ID โดนแบนไป1,000 กว่าวันอ้าวใครทำอ่ะเมื่อวานยังเล่นอยู่เลย นะครับผมนี่นะฮะดูวันฮะดูวันฮะเมื่อวานเหี้ยอะไรฮะ ผมคุยกับมันวันที่เท่าไหร่วะไอสัตว์ วันที่เท่าไหร่วะ เมื่อวานนะฮะ ไม่ใช่เมื่อวานนี้ วันไหนวะไอสัตว์ไม่รู้อะช่างแม่ง นะฮะก็ วันศุกร์วันศุกร์นะฮะก็ นี่ฮะวันศุกร์ยังเล่นได้อยู่เลยโอ้โห นะฮะวันศุกร์วันที่เท่าไหร่ฮะวันที่14ไม่ใช่เหรอฮะ ใช่ป่ะเอ้ยวันที่15ป่ะ ไม่รู้นะครับผม สมมติ เดี๋ยวผมดูวันที่เลยวันนี้เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่17ใช่ป่ะ วันศุกร์ ก็ต้อง15นะฮะ อ่ะ15เสร็จปุ๊บ ดูว่าผมโดนแบนวันที่25ครับก็คือโดนแบนวันที่25อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อ เมื่อวานยังเช็คอินอยู่เลยนะฮะ ชัวร์เพื่อนนายเล่นเปล่า โปอ่ะมันบอกว่าเพื่อนผมเล่นใช่ป่ะ ทั้งนั้นที่เพื่อนผมเพิ่งเปิดคอม นะฮะผมก็ ดูเวลาไอสัตว์มึงดูเวลา5 โมงครับ5 โมงหรือบ่าย 3นะฮะ คุยกันกี่โมงคุยกับมึงกี่โมงไอสัตว์ คุย10 โมงนะฮะเพื่อนเช็คให้เมื่อวานนะฮะ ดูครับผม นี่นะฮะตี 2ตีเที่ยงคืนนะฮะดูเวลาไอสัตว์ นี่นะฮะ ID ถูกระงับกัน โดนแบนนั่นเองนะครับผม ก็ เพื่อนนายโป๊เปล่าเสร็จปุ๊บ ผมก็บอกว่าเวลาโดนแบนบ่าย 3ต้องขอเงินคืนแล้วครับ ผมพิมพ์ตกหล่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมจากนั้นนะผมมันไม่อ่านเลยฮะดูว่าผมทักไปครับลูกผู้ชายเปล่าไอ้สัตว์เก่งจริงมึงมาดิ้นใต้คอมเมนต์ดิเฮีย นะมึงเก่งมากไอ้สัตว์ ตัวกูได้เฮีย นะ กูมีหลักฐานพร้อมมาอยากดูไหมล่ะ หลักฐานกูมีไอ้สัตว์คลิปนี้ด้วยเนี่ย คลิปนี้นะ เดี๋ยวมึงดูไอ้สัตว์ นะ เดี๋ยวรอก่อน นี่หลักฐานกูมีนะ มึงไม่ต้องห่วงนี่หลักฐานกูนะกูมีหมดนะฮะเดี๋ยวมึงจะลบแชทมึงดิ้นไม่พ้นหรอกไอ้สัตว์ แล้วดูประวัติครับผมประวัติผม การโอนเงินการซื้อเนี่ยอันเนี้ย ผมก็มีหมดนะฮะเขาไม่เชื่อผม นะฮะก็ กำไดใครก่อนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใน wallet ของผมละกันนะฮะ โอเคครับผมนี่นะฮะ wallet ผมเหลือ0 บาทนะครับผมนี้อันนี้ผมเอาไปใช้นะครับผมนี่450ครับ ใครมีแบบใครที่แบบเหี้ยอะไรนะฮะ โทรไปหาเบอร์นี้เลยครับผมนี่เบอร์นี้เลยนี่เบอร์นี้เลยเนี่ย083เนี่ย ชื่อนะชื่อวงศกร นะครับผมเวลานี่ดูเวลาที่โอนโอ้ย เวลาก็มีบอกนะกูโอนตอนไหนนะฮะ ดูดีๆมึงจะทำอะไรมึงดูด้วยสัตว์ นี่นะฮะ16:12นะฮะดูเวลา 1 ทุ่มครึ่งไอ้สัตว์ นะฮะเลขที่อ้างอิงเดี๋ยวกูไปหาใน YouTube แล้วบอกแล้วพิมพ์ว่า เช็คเงินผ่าน อะไรที่อยู่นะมึงเจอกูไอ้สัตว์ นะครับผม นะฮะถ้ากูรู้ที่อยู่มึงนะ เจอกันนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าใครหมั่นไส้อย่าลืมกดแชร์ นะครับผมก็ สำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับผม อ่ะก็ นี่นะ เป็นช่องของไอ้ เคียเมื่อกี้เนี่ย นะฮะ นี่ดูเลิกเล่นละเคปะจะทำคลิป PB โอ้ยไอ้คลิปหาย มึงอย่าล่อเลยสัตว์นะ มึงมาจบศึกกับกูก่อนนะครับผมนะ ไม่จบกูไม่ตามตื้อมึงอะนะฮะ ก็ไปละนี่ฮะช่องมันฝาก ไปถล่มมันด้วยนะฮะ ชื่อช่องเลิกเล่นละเคปะไม่รู้เหมือนกันนะไม่เจอก็ช่างแม่งนะฮะ โอเคครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย